มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสื่อโซเชียลนะคะ เพราะว่าเพจนิเคเอเชียสำนักข่าวชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น เขาได้เปิดเผยค่ะ เกี่ยวกับผู้นำในด้านการจ่ายเงินด้วยระบบ QR Code ในกลุ่มประเทศอาเซียน ว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำมีอยู่ 2 ประเทศก็คือมาเลเซียกับกัมพูชา โดยมีการนำกราฟยอดธุรกรรมผ่านระบบ QR ของประเทศในอาเซียนอีก 5 อันดับมาเรียงต่อกัน โดยเขาบอกว่าในปี 2023 มาเลเซียนั้นมียอดธุรกรรมผ่านระบบ QR Code ประมาณ 2,000 กว่าล้านครั้ง ส่วนอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้านครั้ง กัมพูชา 700 ล้านครั้ง สิงคโปร์ประมาณ 400 ล้านครั้ง และเวียดนามอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านครั้งค่ะ แต่ว่าแปลกจริงๆ ที่ไม่มีประเทศไทยติดอยู่ในอันดับเหล่านั้นเลย ทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีการจ่ายเงินด้วยระบบ QR Code มากพอสมควร เพราะฉะนั้นเพจดังของไทยนะคะ ที่เป็นเพจชื่อดังทางด้านการลงทุนนั่นก็คือลงทุนแมน เขาได้ออกมาแชร์โพสต์นี้ พร้อมกับระบุค่ะ บอกว่าการที่ Nikkei Asia เนี่ยออกมาจัดอันดับ QR Payment ในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่รั้งท้ายค่ะ ตามหลังแม้กระทั่งกัมพูชาและก็เวียดนาม ซึ่งมีคนไทยหลายๆ คนไปร้องเรียนว่าข้อมูลที่ออกมาเนี่ยไม่ถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งหลังจากนั้น Nikkei Asia ก็เลยออกมาทำข้อมูลแบบตัดประเทศไทยทิ้งออกไปเลย เขาบอกว่าการนำเสนอออกมาแบบนี้ ได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวโซเชียลในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก จนหลายๆ คนเข้าไปสอบถามถึงมาตรฐานในการทำสื่อของสำนักข่าวนี้ค่ะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยถึงกับนำสถิติของประเทศไทยไปแปะเอาไว้ โดยระบุว่าสำหรับประเทศไทย เฉพาะเดือนสิงหาคมปี 2024 เพียงเดือนเดียวเท่านั้นก็มียอดธุรกรรมผ่านระบบ QR สูงถึง 2,109 ล้านครั้ง โดยมีมูลค่ามากกว่า 4,200 ล้านบาท ซึ่งมากกว่าประเทศมาเลเซียทั้งปีซะอีก โดยบางคนค่ะ ถึงกับเข้าไปทำกราฟประชดเลย บอกว่าสงสัยที่สำนักข่าวนี้ไม่ได้ใส่ประเทศไทยรวมเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดใส่ประเทศไทยแล้วก็จะมีตัวเลขสูงกว่า 20,000 ล้านครั้งต่อปีเลยทีเดียว ซึ่งนั่นเนี่ยอาจจะทำให้ประเทศอื่นดูไม่ดีหรือเปล่า บางคนก็เข้าไปตั้งคำถามนะคะ บอกว่าสงสัยนิเคเอเชียอาจจะกลัวที่จะรวมประเทศไทย ที่มียอดการทำธุรกรรมออนไลน์ ติดอยู่ในอันดับที่ 1 ใน 5 ของโลกเข้าไปด้วยใช่ไหม โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าเราคือพญาราชสีห์ไม่ควรจะลดตัวลงไปกัดกับหมา เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 ของโลก บางคนก็บอกว่าไทยเนี่ยจริงๆต้องมากกว่าที่ 5 แล้วนะ จะไม่ได้ที่ 1 ได้ยังไง 2 บาทยังโอนเลย เพราะฉะนั้นจำนวนครั้งที่โอนต้องทำจำนวนเงินที่โอนด้วยหรือเปล่า บางคนบอกว่าไม่ใช่ 2 บาท หลักสตังค์ก็ยังโอนเลยนะ กระดาษ A5 เนี่ยไม่พอกราฟข้อมูลหรอก บางคนบอกว่าอย่าไปคิดมากเลย ขนาดอินเทอร์เน็ตของไทยเนี่ยยังแรงกว่าญี่ปุ่นเลยนะ บางคนก็บอกว่า เขาไม่เอาไปเปรียบเทียบ เพราะว่าของไทยเนี่ยเกินกว่านั้นไปแล้ว QR code อาจจะมากเกินไป เพราะว่าคนไทยเนี่ยใช้ระบบการชำระเงินที่ทันสมัยมากๆ บางคนก็บอกว่าแค่ดูกราฟรู้เลยว่าเป็นข้อมูลเท็จ จะเป็นไปได้ยังไง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสำนักข่าวต่างชาติสำนักข่าวนี้ไร้คุณภาพจริงๆ โดยทางด้านเพจลงทุนแมนนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่าโพสต์นั้นแปลว่าเมื่อการจ่ายเงินดิจิทัลเกิดขึ้น กัมพูชาได้ก้าวมาเป็นหนึ่งในผู้นำเรื่องนี้ในภูมิภาคนี้ ต้องขอขอบคุณธนาคารแห่งประเทศกัมพูชา แล้วก็วงเล็บค่ะ ว่าไม่มีจำนวน transaction ของไทย ก็เลยไม่รู้จะโพสต์ขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทยยังไงดี บางคนก็บอกว่าเราเนี่ยเคยคู่คี่กับสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย แต่ว่าทุกวันนี้เราต้องมาเปรียบเทียบประเทศไทยกับเขมรแล้วหรือนี่ บางคนค่ะ ก็บอกว่าขนาดต่างชาติเขายังมาทำคอนเทนต์เลย ว่าในเมืองไทยเนี่ยร้านค้าที่สแกนจ่ายมีเยอะมากๆ เยอะกว่าในประเทศเขาอีก เอาเป็นว่าทั่วโลกเขารู้กันละกัน บางคนค่ะก็บอกว่านี่คือตัวชี้ชัดอย่างชัดเจน ว่าสื่อนิเคอิน่าจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ บ่อยครั้งที่นิเคอิเลือกที่จะระบุข้อมูลผิดๆเกี่ยวกับประเทศไทย เนื้อหานั้นค่อนข้างมีอคติ แล้วก็เขียนอิงผลประโยชน์ที่เกินขอบเขตของข้อเท็จจริง บางคนค่ะก็บอกว่าหัวข้อข่าวนี้เขาเขียนถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่า Southeast Asia ก็คืออาเซียน ไทยเนี่ยน่าจะไปเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะประเทศเราต้องไปเปรียบเทียบกับระดับโลกค่ะ Transaction แตะระดับ 20,000 ล้าน เป็นรองจีนกับอินเดียเท่านั้น ติด Top 5 ของโลกอย่างแน่นอน ถ้าใส่ประเทศไทยเข้าไปด้วย กราฟพวกนั้นน่ะจะกลายเป็นแท่งเล็กๆ จิ๋วๆ ไปเลยนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั้งแต่รถจีนเข้ามาตบรถญี่ปุ่น นิเคอิก็เลยไม่เข้าข้างไทยเลย ดูได้เลยนะคะ ช่วงเนี้ยมีแต่ข่าวด้อยค่าประเทศไทยเท่านั้น บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าประเทศไทยเราไม่น้อยหน้าประเทศข้างบ้านอย่างแน่นอน บางทีเนี่ยอาจจะเหนือกว่าญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำ ในฐานะที่อยู่ทำงานที่ญี่ปุ่นมานานหลายปีแล้วครับ บางคนค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดดูข้อมูลจาก Statista ตอนนี้ QR Code Payment ประเทศไทย ติดอยู่อันดับที่ 4 ของโลกนะคะ เป็นรองเพียงจีน อินเดีย แล้วก็บราซิลค่ะ คนทำข้อมูลเขาจะรู้หรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อน นี่ขนาดเป็นข้อมูลของปี 2020 นะ ถ้าปี 2024 ไม่ล้นทะลักไปเลยหรอ บางคนค่ะ ก็บอกว่าไทยเนี่ยยังไงก็top 5 ของโลกอย่างแน่นอนครับ ยิ่งถ้านับอัตรา transaction ต่อประชากร ก็เรียกว่าน่าจะเกือบสูงที่สุดในโลกแล้วแหละ จากที่เคยสัมผัสด้วยประสบการณ์ส่วนตัว น่าจะเป็นรองประมาณว่าจีนฮ่องกงสิงคโปร์ เพราะว่าการใช้ QR code payment คนไทยนะใช้เยอะจริง ๆ และที่สำคัญชาติอื่น ๆ ที่เขาใช้ cashless ก็มีกันเยอะมาก ๆ บางประเทศก็ใช้credit card แต่ว่าเมืองไทยเนี่ย คนมีcredit card น้อย ก็เลยใช้ QR payment กันเยอะ บางคนค่ะ ก็บอกว่าสิงคโปร์นำไทยเนี่ยไม่แปลกนะ แต่ว่าสภาพคนข้างๆประเทศเนี่ยมานำประเทศไทย รู้สึกว่ามันแปลกมากไปเหลือเกิน บางคนก็บอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยเคยทำข้อมูลเอาไว้ ต้องไปถามว่ามีแหล่งอ้างอิงไหม แต่ว่าคุณว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะเกิน 4,000 ล้านครั้ง ซึ่งแบบแซงประเทศอื่นๆ เยอะแยะไปหมดเลย บางคนค่ะ ก็บอกว่าน่าเหลือเชื่อในความเป็นมืออาชีพ ข้อมูลน่าจะเชื่อถือได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดมาจากผู้นำด้านนี้จริงๆ ซึ่งญี่ปุ่นเอง QR Payment ก็น่าจะตามหลังจีนด้วยซ้ำ สงสัยจะเสียใจที่ประเทศไทยเปิดรับรถจีนเข้ามาก็เลยสะเทือนผลประโยชน์ก้อนใหญ่ของเขาหรือเปล่า บางคนค่ะ ก็บอกว่าเคยเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 3 หรือ 4 ของโลกเลยนะ search ดูใน Google ก็มี แต่ว่าอันนี้ของนิเคอิไม่น่าจะ discredit สำนักข่าวตัวเองเลย บางคนค่ะ ก็บอกว่าแค่ไปดู QR code payment เป็นสถิติของ 7-Eleven ในเมืองไทย แค่กราฟพวกเนี้ย QR code payment ของประเทศอื่น ก็คงจะเทียบไม่ติดละมั้ง เอาง่ายๆเหอะ เมืองไทยขนาดร้านลูกชิ้นทอดข้างทางยังจ่ายด้วย QR เลย บางคนค่ะ ก็บอกว่าสงสัยหลอกกราฟิกของจริงดีกว่าครับ เขาน่าจะโมโหอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่ว่าทำข้อมูลออกมาแบบนี้ รู้สึกว่าหมดความน่าเชื่อถือไปเลยครับ บางคนค่ะ ก็บอกว่าขนาดร้านขายตำบักหุงน้ำเปล่า เขายังสแกน QR code จ่ายกันเลยนะ ไปดูข้อมูลในเซเว่นสิ True Money เนี่ยเรียกว่าไม่มีใครจับเงินสดเลยนะ มีเพื่อนต่างชาติมาทำงานในเมืองไทย เขาบอกเลยนะว่าเมืองไทยเนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำการใช้ QR code หรือเปล่า บางคนค่ะก็มองว่าสงสัยแหล่งข่าวเขาไปทำผิดที่หรือเปล่าครับ มาเมืองไทย แต่ว่าไปเก็บข้อมูลอยู่บนยอดดอย ในถ้ำหรือว่าบนเกาะที่สัญญาณโทรศัพท์มือถือเข้าไม่ถึงหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าขนาดฉันไปตลาดนัดเนี่ย แค่ช้อปปิ้งภายใน 5 นาที ก็เกิน 20 transaction แล้วนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ